สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะวันนี้นะคะ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ชั้นป .6 นะคะจะมาพบกับนักเรียนในเรื่องโจทย์ปัญหาร้อยละเกี่ยวกับดอกเบี้ยครั้งที่1นะคะโดยคุณครู Siriporn โรงเรียนวัดดาวคะนองค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูก่อนนะคะว่าเงินต้นหมายถึงอะไรนะคะ เงินต้นหมายถึงจำนวนเงินที่นำไปฝากหรือจำนวนเงินของการกู้เงิน นะคะ ดอกเบี้ยนะคะดอกเบี้ยหมายถึงอะไร ดอกเบี้ยก็หมายถึงผลประโยชน์ของผู้ฝากเงินตามระยะเวลาที่ฝากเงินนักเรียนคงจะได้ยินคำว่าดอกเบี้ยนะคะ อัตราดอกเบี้ยล่ะค่ะมีคำว่าอัตราอยู่ข้างหน้าอัตราดอกเบี้ยนั้นหมายถึงดอกเบี้ยที่ทางผู้รับฝากเงินหรือธนาคารเป็นผู้กำหนดมีทั้งคิดเวลาเป็นวันเป็นเดือนหรือเป็นปีนะคะ คราวนี้เรามาดูนะคะถ้าเขาบอกว่าอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0.75 ต่อปีหมายถึงอะไรหมายถึงว่าถ้าเราไปฝากเงิน100บาทในเวลา1ปีนะคะเราจะได้ดอกเบี้ยนะคะ 0.75 บาทน้อยมากเนาะยังไม่ถึง1บาทเลยนะคะ แต่ถ้าอัตราดอกเบี้ยร้อยละ5ต่อปีหมายถึงถ้าเราฝากเงิน100บาทในเวลา1ปีจะได้ดอกเบี้ย5บาทหรือนะคะถ้าเราไปกู้เงิน100บาทในเวลา1ปีนะคะเราก็จะเสียนะคะค่าดอกเบี้ย5บาทนะคะถ้าฝากเราก็จะได้เงินได้ดอกเบี้ยแต่ถ้าเราไปกู้เงินนะคะของธนาคารนี้เราก็จะต้องเสียดอกเบี้ยนะคะ คราวนี้เงินรวมล่ะเงินรวมก็คือเงินต้นรวมกับดอกเบี้ยนะคะเพราะนั้นเราต้องคิดหาดอกเบี้ยมาก่อนดอกเบี้ยจะหาจากไหนก็หามาจากอัตราดอกเบี้ยนั่นเองนะคะ คราวนี้เรามาดูตัวอย่างนะคะทีละนำเงินไปฝากธนาคาร 3,000 บาทธนาคารคิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 2.5 ต่อปีเมื่อครบ1ปีจะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่นะคะทีระนำเงินไปฝากธนาคาร 3,000 บาทนะคะธนาคารคิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 2.5 ต่อปีเมื่อครบ1ปีจะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่นะคะโจทย์กำหนดอะไรมาให้โจทย์กำหนดว่าทีละนำเงินไปฝาก ธนาคาร 3,000 บาท ธนาคารคิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 2.5 ต่อปีนะคะโจทย์ถามอะไรถามว่าถ้าเมื่อครบ1ปีจะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่นะคะเราจะคำนวณอย่างไรล่ะเราก็ต้องแปลความหมายของอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 2.5 ต่อปีก่อนนะคะ อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 2.5 ต่อปีหมายถึงว่าเงินต้น100บาทในเวลา1ปีเราต้องฝากครบ1ปีนะคะถ้าไม่ครบนั้นก็จะต้องหักได้ดอกเบี้ยไม่ตามนี้นะคะเงินต้น100บาทได้ในเวลา1ปีจะได้ดอกเบี้ย 2.50 บาท นะคะ คราวนี้เรามาหาละนะคะ อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 2.5 ต่อปีหมายความว่าฝากเงิน100บาทในเวลา1ปีได้ดอกเบี้ย 2.50 บาท แต่ว่าในที่นี้ทีละเขาฝากเงินเท่าไหร่คะฝากเงิน 3,000 บาท ในเวลา1ปีนะคะธนาคารก็จะให้ดอกเบี้ยนะคะ 2.5 คูณเอา0ออกไปได้ใช่ไหมคะ ก็คูณด้วย 3,000 หารด้วย100นะคะ เราก็ตัด0ตัด0 0ตัด0จากนั้นนำ 2.5 ไปคูณ30เราก็คูณเหมือนกับไม่มีทศนิยมก่อน นะคะ 2.5 ไม่มีทศนิยมก็เป็น 25คูณ30 ได้ 750 คราวนี้มีทศนิยม 1 ตำแหน่งมันก็เลยกลายเป็น 75.0 นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อครบ 1 ปีนะคะ ธนาคารก็จะให้ดอกเบี้ย 75 บาทนะคะ เพราะนั้นทีละก็จะได้ดอกเบี้ยนะคะ เมื่อครบปีนะคะ 75 บาท น้อยมากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวนี้นะคะ ดอกเบี้ยธนาคารให้น้อยนะคะ คราวนี้ต่อไปเราดูข้อ 2 บ้าง ยาย่ากู้เงินละ เมื่อกี้ฝากเงิน คราวนี้กู้เงินธนาคาร 10,000 บาท ธนาคารคิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 10.5 ต่อปี เมื่อครบ 1 ปีจะต้องจ่ายดอกเบี้ยและเงินรวมเท่าไหร่ นักเรียนจะสังเกตว่าเมื่อกี้ฝากธนาคารได้ดอกเบี้ย 2.5 เอง แต่ถ้ากู้เนี่ยนะคะ จะต้องเสียดอกเบี้ยมากกว่านะคะ เหมือนเดิมค่ะ เราดูจากอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 10 ต่อปี หมายความว่ากู้เงินละ คราวนี้ไม่ใช่ฝากเงินแล้วนะ กู้เงิน 100 บาทในเวลา 1 ปี จ่ายดอกเบี้ย 10.5 หรือ 10.50 ก็ได้บาท คราวนี้เขากู้เงินไม่ใช่ 100 เขากู้เงิน 10,000 บาท ในเวลา 1 ปีนะคะ เขาก็ต้องจ่ายดอกเบี้ย 10.5 ส่วน 100 คูณด้วย 10,000 นะคะ 0 ตัด 0 0 ตัด 0 1 10.5 คูณ 100 มันได้ 10500 แล้วใส่ทศนิยม 1 ตำแหน่ง เพราะนั้นก็ได้ 1,050 บาทนะคะ เพราะนั้นเขาจะต้องจ่ายดอกเบี้ย 1,050 บาท โจทย์ถามเงินรวม เงินรวมคืออะไรคะ เงินรวมก็คือเงินต้นบวกดอกเบี้ย เพราะนั้นเราก็หาเลย เงินรวม เงินต้นคือ 10,000 บาท ดอกเบี้ยคือ 1,050 บาท รวมแล้วเป็น 11,050 บาทนะคะ เพราะฉะนั้นยาย่าต้องจ่ายดอกเบี้ย 1,050 บาท และจ่ายเงินรวมนะคะ ถ้ารวมแล้วกับเงินต้นก็คือ 11,050 บาทนะคะ นะคงพอจะเข้าใจแล้วนะคะ คุณครูยกตัวอย่างให้ 2 ตัวอย่างแล้วนะคะ ไม่ยากนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนคงจะพอทำกันได้แล้วนะคะ เพราะนั้นวันนี้นะคะเราก็นะคะจบการสอนแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน